โอ้โห แคนตาลูปรูปนี้ ของชอบ เอาไม่ดูก่อนรูปมันสวยไม่สวยอ่ะ ท่านบอกว่า
สวย
ไม่ติดซีรีส์เกาหลีก็เพราะบัวบานนี่แหละนะ อันนี้แกะสลักเป็น
แกะสลัก ใช่
อ๋อเป็นรูปดอกไม้
แล้วค่ะ
อืม สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ฮะ นี่ขนาดเรามาในป่าครับ เอฟ ซี ยังตามมาเลยครับ นี่มีของมาให้ครับบัวบาน
โอ้กินกล้วยมา
นี่กินกล้วยลูก
กล้วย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 
บัวไป มากินกล้วยลูกแล้วมามามา มีกล้วยกับแคนตาลูปนะฮะ มาลูกมามามา
อยู่ว่างค่ะลูก
นี่ครับมี โอ้โห แคนตาลูปรูปนี้ ของชอบ
ให้ด้วย
เดี๋ยว เอาวันนี้สวยก่อน
ครับก่อนครับก่อนครับไปดิครับ
เอาไม่ดูก่อนรูปมันสวยไม่สวยอ่ะ
เก่งมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่งนะครับ เขาเขากำลังตะกะอยู่กลัวกันติดคอ ให้เขาเคี้ยวให้อิ่มก่อน
ลุงลือหา เอาไหนพ่อกินบ่
เอาเอาไปเอาไปเอาไอ
สับปะรดแหนะ
เดี๋ยวเหลือ
แกมันนี่บ่ล่ะแก
เดี๋ยว เหลือเหลือไว้สักลูกหนึ่งให้น้องพลอยก็ได้ครับ
มีสองลูก
เอาสองลูกแบ่งกันก็ได้ อันนี้ เอฟ ซี มาจากกรุงเทพนะฮะ ท่านบอกว่า
สวย
ไม่ติดซีรีส์เกาหลีก็เพราะบัวบานนี่แหละนะ
เย็นเย็นเย็น
โอ้แสบแห้ง
เอาฉันก็ดูไปหายค่อยนะไม่ต้องไปกินจะเต่ากันมีเลย
มีหลายอยู่เดี๋ยวอันนี้ปอกปอกครับ ปอกเปลือกปอก
เฮียบอก
ได้ไม่ปอก
แต่เช้าในยาเมื่อกินเลย
เมื่อกินครับ
เมื่อกินเลยยานแห้ง
สาดแต่น้ำเป็น
อืมสาวตะนามเลย
ครับ
พอดีฮะ เอฟ ซี เอา อาหารมาให้พอดีเลย <laughs> เขากลัวครับ เขากลัวที่
ไม่ค่อยได้ออกมา
ไม่ค่อยออกมา
อันนี้ให้เป็นลูก
ทำลูกเลยครับตอนนั้น
อุ้ย
อุ้ย
เอาทำไมทิ้งล่ะลูก
<laughs>
ไม่กินบ่
เฮ้ย
อื
เลือกของกินอีก
ม ลูกว่าทำไมหนูทำแบบนี้
แต่สตอ
อืม
เดี๋ยวให้ลูกก็ได้
เมื่อเช้าเนี่ยมี เอฟ ซี หลายท่านอยู่ ไม่ได้พามา
อ้าวเหรอคะ
ผมไม่อยู่
อ๋อพอดีเลย
ผมกลับมาพอดี
อ๋อ
อืม
ดีจุง
ครับผมก่อนครับ
อืม อืม แอปเปิล
ใส่เสื้อช้างมาหาช้างเลยนะเนี่ย
อืม ใส่เสื้อช้างมาหาช้าง อันนี้ติดตามนาน นานหรือยังครับ
เท่าไหร่อ่ะยังไม่ครบปีเลย
สองร้อยกว่าปี
ตอนนั้นเห็นไอ้นี่คลิปที่ช้างออกลูกอะค่ะ อืมแล้วก็เข้าไปดูพอดีเขาเด้งมาพอดีก็เลย
อ๋อ อ๋อก็เลยหลงกลเข้าไปดู
ก็เลย ไปไหนไม่ได้เลย
<laughs>
เลยต้องพามาเลย
อ๋อ ตอนแรกนะครับ เห็นป้ายทะเบียนบุรีรัมย์ อ่า ท่านว่าถ้าเป็นอาจารย์ผมก็นึกว่าอาจารย์ที่บุรีรัมย์ ไม่ใช่กรุงเทพ ผมก็เลยงง เอ้า ทำไมป้ายทะเบียนอยู่ที่บ้านเราล่ะ <laughs> เพิ่งรู้ว่าแกมาจากกรุงเทพเลยครับ เอ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้ย
รีบไปไหนรีบไป
โอ้ยหนู
หิวหิว
ไหน
อ๋ออันนี้ไม่ต้องปอกเปลือกใช่ป่ะเปลือก
หิวมาก ไม่ต้องครับ ไม่ต้องครับ
อ๋อ
กล้วยไม่ต้องปอกเปลือกครับ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เมื่อกี้นะฮะ ผมพาทั้งสองท่านนะฮะ ไปสัมผัสแม่
ใจเย็น
บัวบานกับพี่บัวบาน ให้แม่ไม่เป็นไรครับ ให้ลูกเป็นไงครับ ให้พี่สาวเป็นไงบ้าง
โดนทุบ <laughs> พี่จะทุบ
โดน <laughs> โดนทุบ <laughs> ชื่นใจจะทุบนะฮะ
อืม
บรรยากาศดีมากฮะ ถ้าตรงนี้เขาเปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวนี่ โอ้โห น่าจะโอเคมากเลยครับตรงนี้ เอา เอาไปให้เรา เราโหลด
เกี่ยวมังกรพอดีอ่ะ รอรอเอาไปให้ มันมีเม็ดหรือเปล่าก็เลยไม่ชอบกิน
<laughs>
อืม
จ้าจี๊ด ดูนี่เด็กๆแกะสลัก
โอ้แล้วดูแกะอันนี้แกะสลักเป็น
ใช่
อ๋อ เป็นรูปดอกไม้
น้อยก็
อืม
ครับยังไงก่อนครับ
บัวบานบอก
อืม
ไม่รู้เลยสวยไม่สวยครับ
กินไปก่อน
กินไปก่อน หิว หญ้าบ่กินเลยอ่ะ บางนัดบางอย่างบ่กินเลย
อืม ไม่หมดแล้ว
โอ้ย
เอาอะไรอีกสับปะรดไหม
อ่ะสับปะรดก็ได้ครับผมได้ครับ
แล้วสับปะรดอ่ะ
อืม
กินได้
กินหมดเลยเหรอ
กินหมดเลยฮะ ไม่ต้องหักครับผม
อ่ะ
น้องก็จัดการเองเลยครับ
เอาไหมอ่า
กลัวอะไร เขากลัว
ยิ้ม ครับก่อนเนอะ หืม
พอดีอิ่มพอดีเลย ได้ของกินจาก เอฟ ซี นะฮะ พอดีเลย คือ กล้วยเราก็หมด อะไรเราก็หมดทุกอย่างครับ ก็เลยเอาแต่สับปะรดมาให้ เขาก็ไม่กินอีก นี่ได้อาหารพอดีเลย อาหารเที่ยง
แบบนี้คือแบบจะอิ่มแล้วใช่ไหม
ติดคอใช่ครับเริ่มเริ่มแล้วโอ้ย
โอ้โหอิ่ม
อันนี้เลือก
ไม่อ่ะจะกินสาลี่แน่เลย
เลือกอีก
อืม
อะไรที่มันหวานเขาจะชอบ
อ๋อ
อืม
เนี่ยเนี่ยดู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 แล้ว
อืม นี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อ่ะเป่าลมซะอีก
พอล้มไปอีกเร็วๆหน่อยอะไรประมาณนั้น
โอ้ย
หมดแล้วลูกนะ
โอ้ย
โอ้โหโอ้โห
โอ้โห
โอ้โหโอ้โห
เอาหมดแล้ว
ไม่เอาเดี๋ยวติดคอพอแล้ว
โอ้โห โอ้โห
หิวไหม
เองก็เกินไปแล้วบัวบาน สุดยอดเลยนะบัวบาน เดี๋ยวร่วมถ่ายรูปเขาก็ได้
ได้ได้
ครับ พอดีเขาใจเย็นแล้วแหละ <laughs> เมื่อกี้ยังใจร้อนอยู่
อ๋อเมื่อกี้แบบ
อิ่ม
หิว
ใช่ฮะ
เอาเอาเอาเริ่มกลับไปหาของกินเก่า
อิ่ม
มีแต่กล้วยแล้วลูก
กลัวไหมล่ะ
กล้วยก็ได้ครับผม
ไอ้พ่อยไปไหนหนามา
ไหน
คุณ
พ่อยอะ
อืม
เบิดมืออะไรพ่อยอะ
เดินทางไปลงเรื่องกัน
เดี๋ยวจะพา เอฟ ซี นะครับเอาแคนตาลูป ไปให้ น้องพลอย ได้ อ่าเห็นถึงความสวยงามบ้าง <laughs> ไม่ได้พูดถึงความอร่อยนะครับพูดถึงความสวยงาม
ตอนแรกพี่ว่าพี่จะขับรถมาเองแต่ว่าอุ๊ย
อ๋อ
กลัวขับไม่ถึง
ไม่ถึงแน่นอนครับยังไงก็ไม่ถึง <laughs> ไม่เห็นแน่นอน
เพราะว่าพี่ขับรถไม่เก่งไง
ครับ
น้องเขาบอกว่าพี่เดี๋ยวหนูพามาอย่างเงี้ยเออก็ได้
อืม
สอบเด็กเสร็จพอดี
อืม
ไม่กินเลย
เมื่อกี้เราไปให้ ไอ้พลอยได้ก็ได้
ลูกบอกไงนะบอกกินแล้วโอ้เสียดาย
เสียดายนะ
หมดแล้ว
ไม่เอาไม่หวาน
ร่วมถ่ายรูปก็ได้ครับผม
คนดู
ออนออนไทยรูปให้เจ้านะ อันนี้ก็พาแม่บ้านมาสมบุกสมบันนะครับ
อืม
<laughs> นี่ถ้าล้อก็โตนน้ำเลยเนี่ย ว่าน้ำเป็นไหม
บอ
เออขันบ่เป็นกับฟ้าวโตน
เป็นอยู่แต่ว่ามันไหล
อิ่มแล้วครับอิ่มแล้วเขาก็
ให้ ให้เขาถ่ายไปก่อนเดี๋ยวไปถ่ายด้วย
อิ่มแล้วก็ใจดีด้วยแหละ นี่อันนี้เป็น
หนึ่งสองสาม
มือกล้องนะครับจอมฉมังเวทเลยนะ โอ้โห
เดี๋ยวนะคะ
บัวบานมีมี เอฟ ซี มาหาแล้ว เดี๋ยวจะพา เอฟ ซี นะครับไปหาน้องพลอยด้วย พลอยอยู่นู่นนู่นยังไม่ได้กินเลยเหมือนกันนะ โอเคครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามช่องพลายบัวบานช่อง Elephant Thailand ด้วยนะครับ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งคอมเมนต์คือกำลังใจครับผม สวัสดีครับ
เมื่อกี้ดูดุร้ายเมื่อกี้ดูแบบอารมณ์ร้อน